ใส่ตะกี้ก็บ่บ่ได้ปานนี่ นี่
อันนี้ข้าวกขอหนึ่งแม่นบ่พ่อ
เออนี่กขหนึ่งบ่แม่นกขสิบ
โอ้ยงาม
วันท่อนว่ามันล่ำมันแข็ง เนี่ย คันมันกขหกไปแล้วล่มเลย
โอ้คัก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 
นี่กขหกไปแล้ว
สุดยอดเลย
แต่ว่าเพิ่นบ่มักแล้วว่าเดี๋ยว ไปเบิ่งโมมันแก่แล้ว กำลังสินั่นแล้วโอ้ยหมาไปก่อนอยู่ โอ้โมเตี้ยกันนี่
อัปเดตสู่ชมนะครับ มื่อนี้สวนเสรี มากับพ่อทุ่นนะครับพ่อเสรีของเรานะครับตอนนี้พามาชม เขากอขอหนึ่งนะครับ
ข้าวกขอหนึ่ง
โอ้ยงามขนาดครับพี่น้องครับ ลำต้นเพิ่นนะ สิแข็งก็ก็ก็ขอหกอยู่ดอกพอเนาะ
ครับความแข็งกว่าเลย มันแล้วมันบ่ลมนี่น้อยเดียวเท่านั้น
อืม
มัน สูงจัด นี่
ทั้งพี่กับแม่นบ่พอ
แค่นั้นเดียวกัน
เอ้ยทั้งพี่ก็ได้พี่น้องครับ แน่นอัดเขาเล่าปีนี้
จะพัดเห็นหน้ามานี่นี่ปีนี้
<laughs>
ให้นี่ว่าไง มันบาไปสองปีเด้สองปีสามปีคอยง่วยเรื่องนี้
อืม
ผมคิดว่ามันติป่านนี้กักเสียใจดำตัวก่อนมันมันบ่ได้ซ้ำนี่ เพราะว่ามันมันมันบุตรแท้ๆไงเห็นนะ
สุดยอดสุดยอดครับ เขาไอ้นี่นี่เขายังพอในข้างนี่มันพอได้ออกนี่
อันนี้เขาเจ้านี่
เขาเจ้าเบอร์
มะลิร้อยห้า ตัวนี้มะลิร้อยห้า
คักขนาดเขาหน้าวานเรา ปีนี้คือสิได้หลายกว่า คู่ปีอยู่แล้วนะพอเนาะ
คิดว่า
ครับมาเบิ่งทางพีกับป๊าดคือทางพีก็ได้ เข่าคักๆเลยครับพี่น้องอันนี้บ่แม่นแนวอื่นนะนี่เข่าเด้อเข่าเข่า
ขึ้นเบิ่งบ่ได้มันเลยเบิ่งช่องหุ่นบ่ได้ยามมันล่มเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมอยหมอพาดกกเทียบ เรื่องเอา มันเลี้ยวเห็น ยามมันล่มมันไม่บ่เห็นนะ แต่ว่าก็บ่ล่ม มัก
โอ้ยมันบ่ล้มครับมันล้มมันล้มแล้วนี่
เออคันมักก็มักเนี่ยมักมักว่าบ่ล่มมักแล้วนี่ มันห่วง ก็ขอเขาได้ห่วงก็ได้นอนบ่
แม่นครับ
มันก็สิสมชื่อมันแหละว่าก็ขอหนึ่ง นั่นนะ
เขาก็ขอหนึ่งหั่นละ
อืมก็ขอหนึ่งมันก็สิ
ลำต้นมันแข็งดีเด้อนี่
แข็งลำต้นมันก็คล้ายน้องค่าย
ถ้าเป็นกขหกนี่
ล่ม
ห่วยกขหกสันปะตองนี่ไปแล้วนี่
เออคันคันคันสูงกว่านี้เนาะ
แม่นครับ
ตามไปแก้เห็นมาวะ
โอ้อัปเดตเขางามครับพี่น้องครับ ธงนี่ก็อีกธงหนึ่งล่ะเอ้ยเขา
อันนี้มาตัวนี้มันเป็น มันเป็นหนอง
ตัวนี้ตัวนี้เข้าหนองคาย
พอ เออข้อดีของมันคือเขาเขาใส่ท็อปวันนี่มันสิเสมอเพียงเลยื
อ ม
มึงบางสิ่งตัดตัดได้เลย
เข้าหนองคายเนาะนี่เนาะ
อืมอืมเขาใช่
โอ้พี่ลึกเลี้ยว ปาดตัว
สีสีจะมาห่างอีกน้อยหนึ่งดำห่างเนาะ
ตัวนี้
นี่ดำต้นเดียวเด้นี่
ตัวนี้ดำหน้าดำ
หน้าดำดำต้นเดียวนี่
อืม
เนี่ยดำต้นเดียว ครับดำหลา แต่มันดำแต่หัวปีเดี๋ยวว่าเบิ่งบ่ได้ต้นเดียวนี่ น่าไล่เบิ่งต้นเดียวหัวปีจักหน่อย ก่อนอันนี้ ที่หามือละหัวปี
ปลากำลังซ้อพี่น้องไอ้ปลาก็ได้โอ้ยปลากระโพมันไหลซะอยู่นี่นี่ แตกยัวยัวอยู่
ว่าตี นั่นละสิ จก อ้อมดีเฮ็ดแต่ว่านั่นให้มันลงไปอยู่ในหันรถแม่นบ่
งานครับ
อ้อมเรียบร้อยเลย
ตัวนี้คือข้าวเจ้าป่ะพ่อนี่
เออนี่ข้าวเจ้าข้าวเจ้านี่สามนั่น
อืม หน้าเราใส่หลายอย่างครับ โอ้มีหอดผักอีหินบนตัวนี้ หอมผักอีหิน ผักขะแยงหน้าครับพี่น้องครับโอ้หลายขนาด มันกระเทยหน้านี่ก็ได้ ชมธรรมชาติครับธรรมชาติยามมื้อเช้าครับ
ป่าหลายเลย
ลมพัดวีวีครับมื้อนี้
ยาวๆ
ปลาพี่เล็กอีหลีครับอยู่ทางใต้นี่โอ้ยปลาซิ่วน้อยปลาขาวน้อย
ว่าสิหา
พูดอ่ะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับอาจสิบ่เห็นครับพี่น้องเฮาแต่ว่าผมเห็น <laughs> ไหลเลือดๆอยู่
หาปลาหมอยักษ์มาปล่อยอยู่พี่น้อง ก็อยากเขาเอาลง
นี่แหละครับอัปเดตชีวิตเกษตรกรครับหน้าเขาครับ
ที่มาเบิ่งตัวมันแก่แล้วบัด นี่ตัวเดียวกันเลย
โอ้ยตัวนี้ก็ได้ที่ลึก
เดี๋ยวเบิ่งหมากว่าเดี๋ยวไปหมองไหนกัน มามันคัก
จับ
ถ้ามันคักคือเขา
ทีจัดเลยตัวนี้
เขานี่
เขายังก็พอนี่เขาเนี่ย
ก็คอหนึ่ง
ก็ขอหนึ่ง
อืม ซื้อก็คอหนึ่งเม็ดเป็นกขหก
คือกันเลยเป็นบอกกับตัวนั้น
อืมตัวเดียวกันแต่ว่าตัวนี้มันมันดำก่อน
ที่เขาผ่านมานะ เออ
ดำก่อนอยู่ หาห้องมือนี่แหละดำก่อนต้น
โอ้ดำก้อนตัวนั้นอีก
อืม
ปาดตัวพี่น้องครับกอขอหนึ่งบ่ธรรมดาครับ
มาว่ามามันใช้ได้นะ
ฮู้
ไอ้ กูได้บ่มักอะ <laughs> แต่เราจะเอา
เรามานเข่าแล้วปีนี้พอเยทุนเรา
ว่าคักแล้วอันนี้
คักพี่น้องเลย
เดี๋ยวว่าเสียห่วงมันนี่ว่า
ฉีด ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟต่ำเข้าไปเบิ่งเอาครับพี่น้องถึงมากถึงห่วงบัดนี้ บ่ธรรมดา พิเศษ สำหรับวันนี้ของแท้และแน่นอนเข้ากอขอหนึ่ง
ขอขอ
เอ้ยคักคักคักเมืองหน้างามครับ
แบบผมหลายๆอย่าง
จักไร่ครับทั้งเบิดนี่ครับอยู่นี่ ทั้งเบิดเลยหน้าเฮาอยู่นี่
หน้าทั้งหมดบ่สาม
แม่นครับ
สามสิบสองไร่
ปาดตัวสามสิบสองไร่ ขันแม่นกินกินบ่เบิดขันบ่ขาย
บ่เบิดบ่ จะขายอย่างเดียวต้องเบิด
อู
มัน้บ่เบิดแล้ว
พี่ลึกครับพี่น้องครับ เขาโกขอหนึ่งเด้ออันนี้เด้อมันออกแล้วนะครับห่วงจับที่ดีขนาดเลยนี่ เพิ่นดำก่อน
ก่อน
ที่เฮาเบิงผ้ามาเบิงหันนะครับ
ก่อนนั่น รุ่นวานรุ่นรุ่น
นี่ข้างบนนี้เราสิเป็น หน้าดำนะครับ ตัวที่ผ่านมาน่ะจะเป็นหน้าวาน ที่เฮาเบิงมาก่อนนะเขาวาน ปาดตัวเข่าคักๆเด้อครับอันนี้บ่แม่นแนวอื่น
แต่ว่าวานก่อนวานรุ่นมันสิอยู่กับ กับพื้นดินอยู่เด้
แม่นครับ
อันนั้นวานก่อนอันนี้ดำรุ่นแต่ว่าตกกากะรุ่นคือกัน
อืม
แต่ว่าดินมูนี่มันสิมีหินน้อยๆนี่
อืม
หมูนั่นดินมันบ่ค่อยมีหินมันเลยเขาก็ถอก
ครับ
อืมมันเลยเขาก็ออก
มันดินอุดมสมบูรณ์เนาะ
เออมันดินมันดิน
ดินมันลม
เออ ดินมันนุ่มดินมันบ่มีหินนะ
อืมมันเลยออกซ่า
ก็สิวางสั้นเออดำมึงอยู่โน่นหุ่นทั้งโน่นน่ะมีหิน
ครับ
มันก็ถอกก่อน
อืม
นี่จังว่ามันนั่น
เป็นน้ำดินเนาะแสดงว่า
เออมันเป็นน้ำดินจังว่าสังเกตตรงนี้ เข้าตัวเดียวกัน ตกอันเดียวกันเอามาดำ
ครับ
ดำคนละหม่องนี่ถอกบ่พร้อมกัน
อื
นี่ออกออกบ่พร้อมกัน
ม เขาเขากับพันธุ์เดียวกันอยู่
เฮ้ เขาพันเดียวกันอยู่ แต่ว่ามันสิพิษพื้นดิน
<laughs>
<laughs> นี่ จังว่าพิสูจน์บางเดียว
โอ้ยงามขนาดครับพี่น้องครับ
มันต้องเป็น มันต้องเป็นน้ำน้ำขี้ดินเขาขี้ดินเขาไม่เห็น
สาบลาบเลย
อ่ะ เอาไปใส่โน่น ทุกสูงหุ่นมันสิต่อกรโมอยู่คุม
เออ
แสดงว่ามันเฝ้าน้ำ เฝ้าน้ำดินเขาว่าน้ำน้ำ
แมนครับ
นี่จังว่าตั้งแต่เฮ็ดหน้ามาเนี่ยก็เขาก็เห็นเขานี่ เขาเขาตัวเดียวกันพอบ่พร้อมกัน
โอ้
อันมองมันอยู่คุมน้ำลงน้ำนี่นี่นี่
เขานั่นทอก
เขาก็ทอด
<laughs>
อืมเขาก็เขาก็ทอดเขาทอดเขาก็ถอกว่าว่า ว่า เอาได้แนววิจัยแล้วว่าทำไม
พาชมนางามครับพี่น้องครับข้าวงาม ทั้งอำเภอบ้านม่วงเฮากับมีข้าวงามอยู่ครับพี่น้องครับ บอกแล้วก็หลายทุ่งครับ
ต้อง ต้องวิจัยให้มันถูกต้องของมันเขา
เราพาเลาะชมหน้างามครับชมไป
นี่ดำ
สนใจนะครับอยากจะได้ปุ๋ยไปใส่นะครับปุ๋ยน้ำลิกนินไฟของเฮาก็มี จัดจำหน่ายให้นะครับ ของบริษัท พี เอส Production สองพันสิบหก สาขาใหญ่ตั้งอยู่จังหวัดอุดรธานีครับ ตามตัวแทนจำหน่ายแต่ละบ้านนะครับตัวแทนจำหน่ายแต่ละร้านค้าครับทั้งสกลนครครับติดต่อได้ กับผมครับหนุ่มนาโนนพาเลาะครับติดต่อได้เลยหรือว่าจะติดต่อมาทั้ง พ่อทูลนะครับร้าน สวนเสรีนะครับทั้งสวนเสรีเฮ้าพี่ละ นะครับกับบรรยากาศช่วง เช้านี้นะครับหนุ่มนาโนนพาเลาะ มาทั้งสวนเสรีครับอัปเดตเขาหน้าทงเพิ่น งามนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ปลาเพิ่นกับพี่เลือกอีหลีครับอยู่นี่ กระกระโดปลาเลี้ยงไว้ปลา
มีหญ้าต้อง
ปลาเค็งน้อยปลาขาวน้อย
ต้องหา ผู้มาใส่ไงต้องหาปลาเขียวกันไว้ แต่จะได้
กำลังสิเริ่มลง
เพราะท่านปลาใหญ่มันโดดหนีเบิด เพราะเขาประกันนะ
อุดมสมบูรณ์นะครับ
โอ้ยอยู่ ต้องหาปลาต้องเฮ็ดคู่ยังไงละต้องละ ผมว่าให้มัน
บรรยากาศ ช่วงเช้านี้นะครับ อยู่ทางอำเภอบ้านม่วงเฮาพี่ละครับ สวนเสรีครับมาเบิ่งมื้อนี้ครับ ข้าว หลายพันครับบ่ว่าสิเป็นทั้งข้าวเจ้า ข้าวกอขอหนึ่ง ข้าวหนองคาย
ได้
โอ้ยหลายครับ อยู่นี่หลากหลายสายพันธุ์ข้าว สะอ่อนแต่ปลานะผม ปลาหลายอีหลี
ทดลอง
อุ้ยอยู่ในน้ำนะครับเดี๋ยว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 
มักตัวไหน ไอ้พิจารณาเอาว่ามัน ว่ามันเกิดข้าว่ามันก็ขอหนึ่งนี่แหละ
ปลาครับบ่อนบูบะบูบะบูบะอยู่นี่
ผู้มักเป็นผู้มักสูงกับผู้มักเตี้ยกะ
ใต้บ่
น้องไข่ สูงงามเข้าดีกับ ขอหนึ่ง
เอาสำหรับคลิปนี้นะครับหนุ่มนาโนนอัปเดตนะครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา นะครับที่ทั้งสวนเสรีเฮานะครับท้องให้ท้องหน้าเพิ่นนะครับเพิ่นพามาชมครับคุณพ่อทูล พามาชมเบิ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับเมื่อนั้นอีกแปลงหนึ่งเมื่อนี้อีกแปลงหนึ่ง นะครับมาเลาะเบิ่งนะครับว่าเขางามส่ำใดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หนุ่มนาโนนฝากฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สำหรับใครที่รักธรรมชาตินะครับก็เข้ามาเบิ่งในช่องของหนุ่มนาโนนพาเลาะนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันแล้วกันนะครับกดติดตามนะครับปุ่มสีแดงๆอ่าคำว่าติดตามทางขวามือครับ เบิ่งคลิปแล้วก็ เอา ติดตามนำแนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการ อัพคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะพาไปเลาะหม่องใดสำหรับมื้อนี้ก็โชคดีมีความสุขร่ำรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ